เลิศทุกเรื่องมกราคมเตรียมร้อนและอุเปิดศึกละครเย็นมาครบทุกรส บู๊คู่จิ้น ลิเก ผีก็มาจ้าต้อนรับปีมังกร มีเรื่องไหนกันบ้างไปดูกันเลย ประเดิมด้วยเรื่องแรกของทางผลงานทางช่องสามกฎหมายเลขสามสิบสาม กับผลงานละครรักท่วมทุ่งเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งของคู่จิ้นสุดฟินอย่างออกัสน้ำฟ้า หรือพระเอกหนุ่มหล่อออกัสวชิรวิทย์ และนางเอกสาวสวยน้ำฟ้าธัญพัฒน์ จากนั้นมาดูทางฝั่งของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้ส่งความสุข ครื้นเครงม่วนมันแบบฉ่ำๆในละครลิเกหมอลำ พบกับเต๋าเศรษฐพงษ์และเซียงเซียงพรสวง แม่ยกเตรียมตัวคล้องมาลัยลุ้นเรตติ้งกันเลยจ้า มาทางฝั่งละครช่องแปดกันบ้าง ประเดิมต้นปีมังกรด้วยละคร แนวผีพีเรียดวิญญาณแพทย์สยา ได้สาวน้ำตาลชลิตามาฟาดฟันกับฝ้ายเวรุรีเชอเบลลัลลลิน พร้อมหนุ่มโอมธิติวัฒน์ ปิดท้ายกับละครบู๊ของทางด้านวิกหมอชิตเจ็ดสีกับผลงานละครฟอร์มยักษ์แอคชั่นดราม่าสุดมันปนเหนือเมฆ เป็นการจับคู่กันครั้งแรกของพระเอกมากฝีมืออย่างหนุ่มออฟชนะพล และนางเอกสาวสวยหน้าใสปูเป้เกษริน มาเตรียมรับชมความสนุกกันได้ครบรสทั้งสี่เรื่อง เตรียมกระชากเรตติ้งให้ทางช่องกันไปเลยแบบครบรสจริงๆ กับเปิดศึกกระชากเรตติ้งละครเย็นต้อนรับปีมังกร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองจ้า ชอบเรื่องไหนก็รอติดตามชมกันได้เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ